ตินต่อเนื่องเพราะว่ากินดีแล้วก็มันได้สุขภาพน้าสิ่งสําคัญตามมาคือตาก็เริ่มแจง้งออกจากที่เคยใส่แว่นกรบเบิดไซน์นะครับตาดีตาแจ้งแล้วก็ตาที่เป็นต่อต่อเนื้อนะครับก็กระโบมีแล้วนะครับจะจางลงไปเหลือเหลือเป็นตาขาวเลี๋ยวข้างใน,นว่าขาวขึ้นมาแล้วตะกี้แดงลากอะไรเดี๋ยวนี้กระโบมีแล้วแล้วก็ไรที่เคยปวดตะกี้นี่ใส่เสือกรบโบได้มันติดอยู่มองไซ่ระโบได้เดีไไ๋ยวนีไไ้ใส่ง่ายปั้นใส่ง่ายใส่ของโตเบา โล่ง,งหูเซึกว่าผิวพันธุ์ก็ดีขึ้นดีขึ้นจับมาบานเขเจ้ามูอเเจ้ากะทักเอ้ยว่าสันเปรี้ยงมากคืลอล่อขึ้นก็เก่าเผอว่าเออก็เลยสิ่งสําคัญนี่ตัวน,นี้นะสําคัญที่สุดเห็นบ่ตอนนี้นั่งขัตะมาเนี่เป็นปกติเลยแต่ก่อนนี่นั่งขัตะมาต้องต้องเหยียดงี่เด็กนั่งกินเขาเ่าก็ยังต้องเหยียดขาอีกสิมันปวดมันปวดจ,จ้องมันแงนเขามามองนี่โอ้ยตรงได้ลุกเขื่นนั่งสิเด็กพี่น้องลุกพี่เด็ก ได้ดึงดันอยู่ประมาณน่นเนีแต่ว่าคู่มือนีสบายเนี่นั่งนั่งลงไปนั่งไหนมืดมือเราเป็นยังนี่นะครับหละหลายยางลหลายแนวนะจากคนกินกาแฟบ่ได้นะครับกินแต่มันหัวใจสั้นนะบางคนหลายหลายคนมัวใจสั้นบางคนกะนอนบ่รับสามมือสามขึ้นกินกาแฟซ่องเยวประมาณน่ะเนี่ยแต่ตัวนี้กินแห่งรับดีบางคนนอนรับโบโกลกันจนโนหมดละรับบ่ฝันกับจนฝันหมดละแต่เลยมีความมาทับใจนะครับมีความมาทับใจ